สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Business Insight เจาะลึกกลยุทธ์ธุรกิจกับดิฉันวลัยพรตอมพุษาค่ะ ในวันนี้ค่ะดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยเจาะลึกถึงกลยุทธ์การสร้างความสำเร็จกับ SME รุ่นใหม่ที่มีไอเดียสุดเจ๋งในการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารทะเลเป็นสแน็คพร้อมทาน ภายใต้แบรนด์ชาวเล กับคุณคนึงนิตย์ หริรัตน์เสรี ผู้จัดการทั่วไปบริษัทมาริเนอร์กรุ๊ปจำกัดค่ะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ เราไปพบกับคุณคนึงนิตย์พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและขณะนี้ดิฉันก็อยู่กับคุณคนึงนิตย์เจ้าของชาวเลแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นคงต้องเรียนถามคุณคนึงนิตย์ถึงจุดเริ่มต้นของชาวเลค่ะ ว่าอะไรคือ inspiration ที่ทำให้ตัดสินใจเลือกมาเดินบนธุรกิจสายนี้อะคะ
ค่ะ ก็คือด้วยความตั้งใจอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะคะว่าหลังเรียนจบทำงานสักพักสักระยะหนึ่งเราจะมาเป็นเจ้าของกิจการ
ค่ะ
ทีนี้เราเห็นว่าอะไรที่จะทำให้เราสามารถมาเป็นเจ้าของกิจการโดยที่ background เราเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับทางด้านธุรกิจมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองไปที่ครอบครัวของเรา
ค่ะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าโชคดีจุดหนึ่งคือครอบครัวเราทำธุรกิจเกี่ยวกับประมงมาก่อน
อืม
ก็คือเป็นเหมือนผู้ค้าอาหารทะเลสดส่งตามโรงงานอุตสาหกรรมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรามีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับวัตถุดิบอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็เลยจับเอาความเชี่ยวชาญของเราตรงนี้ค่ะมาต่อยอด เนื่องจากเราเห็นแล้วว่าลูกค้าเราตอนนี้ยังอยู่ที่โรงงานอุตสาหกรรมเป็นหลัก
อืม
เพราะฉะนั้นเราจึงต่อยอดมาเป็นอาหารทะเลแปรรูป เพื่อให้มีกลุ่มผู้บริโภคที่แพร่หลายมากขึ้น
ค่ะ
กว้างขึ้น
อืม
ลูกค้ากว้างขึ้น
ชาวเลเรามีจุดเด่นยังไงที่เอามาแข่งขันกับตลาดตรงนี้อะคะ
คืออย่างที่บอกค่ะ คือเรามีความเชี่ยวชาญเรื่องวัตถุดิบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจุดเด่นเราค่อนข้างเน้นวัตถุดิบที่สดสะอาดได้มาตรฐาน
ค่ะ
อย่างจะเห็นว่าสินค้าของชาวเลเนี่ยค่ะ จะเป็นลักษณะของปลาตัวๆแล้วก็กุ้งตัวๆเลย
อืม
มันแตกต่างจากอาหารทะเลแปรรูปนะปัจจุบันที่เป็นอยู่ อย่างเช่นตัวปลาเส้นเองหรือว่าตัวปลาหมึกเอง
ค่ะ อืม
ทีนี้เราก็ค่อนข้างเน้นทางด้านนี้เป็นพิเศษค่ะก็คิดว่าเป็นจุดเด่นของเราด้วยลักษณะกรรมวิธีการผลิตที่เราควบคุมให้ถูกสุขลักษณะด้วยค่ะ
อืม ค่ะก็ณปัจจุบันชาวเลเรามีรสชาติและมีแบบผลิตภัณฑ์กี่ประเภทอะคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้คือชาวเลของเราแบ่งผลิตภัณฑ์ออกเป็น2ประเภทหลักๆนะคะ ก็คือเป็นอาหารทะเลทานเล่น
ค่ะ
ก็จะมีรสชาติที่เป็นปลาเทมปุระรสดั้งเดิมรสลาบ แล้วก็รสต้มยำนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวกุ้งกรอบแก้ว
อืม
ค่ะก็จะมีอยู่4รสชาติด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ทีนี้อีกประเภทหนึ่งที่เป็น แบบอีกประเภทหนึ่งที่แยกออกมาจากอาหารทานเล่นนะคะก็จะเป็นเหมือนอาหาร
เป็นตัวนี้
สำเร็จรูปทานกับข้าวสวยหรือว่าจะทานกับข้าวต้มบะหมี่สลัดได้หมดเลยค่ะเพราะมันเป็นลักษณะของเนื้อปลาแท้100%คลุกเคล้ากับเครื่องแกงที่มีรสจัดจ้านก็ได้รสชาติแบบไทยๆค่ะก็คือสามารถฉีกซองแล้วทานได้เลยไม่ต้องเข้าไมโครเวฟอะไรค่ะ
อืม อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะมองถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายชาวเลเราโฟกัสไปที่กลุ่มไหนเป็นพิเศษนะคะ
ก็เน้นที่กลุ่มของวัยทำงานเป็นพิเศษเนื่องจากสินค้าของเราเนี่ยเป็นพร้อมทานทุกตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมากมากจากนี้แล้ว
ยอดขายต่อปีมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ ก็อย่างปีที่แล้วก็ปิดไปที่ยอดขายประมาณ15ล้านค่ะ
นี้คุณคนึงนิตย์ตั้งเป้าการเติบโตของยอดขายไว้ยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆตั้งไว้ประมาณ 15% นะคะ 10-15% ค่ะ
เปอร์เซ็นเทจของการขยายไปในแต่ละประเทศสัดส่วนรายได้ตรงนี้เราจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ คือภายใน3ปีก็อยากจะให้ตลาดต่างประเทศเติบโตมากขึ้นเป็นต่างประเทศ 50% แล้วก็ในประเทศ 50% ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องราวความสำเร็จของชาวเลยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาดูกันค่ะว่าคุณคนึงนิตย์มีกลยุทธ์ทางการตลาดอย่างไรที่จะสร้างยอดขายให้เติบโตได้อย่างน้อยปีละ 15% ตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอบคุณคุณคนึงนิตย์เป็นอย่างสูงค่ะ ค่ะและวันนี้ดิฉันและคุณคนึงนิตย์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ